ห้าวิธีรับมือกับความผิดหวัง หนึ่งค่ะ ตั้งสติเตือนตัวเองทุกครั้งเมื่อเรามีความหวัง เมื่อไหร่ก็ตามนะคะที่เรามีความหวังย่อมมีความคาดหวังตามมาเสมอ บอกกับตัวเองค่ะว่าอย่าคาดหวังอะไรมากจนเกินไป ให้เราเตรียมใจและหาวิธีรับมือกับความไม่แน่นอนด้วย สอง บอกตัวเองเสมอค่ะว่าความคิดความหวังเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตของเราในทุกๆครั้ง ที่เรารู้สึกผิดหวังกับเรื่องใดเรื่องหนึ่งในชีวิต ให้ฝึกบอกตัวเองเสมอว่ามันเป็นเพียงแค่สถานการณ์หนึ่งในชีวิต แต่มันไม่ใช่ทั้งชีวิตของเรา อย่าปล่อยให้ใจของเรานะคะ คิดโทษตัวเอง หรือปล่อยให้ใจของเราไหลไปตามความรู้สึก เหมือนว่าโลกนี้จะแตก เราเป็นมนุษย์ธรรมดาธรรมดา ซึ่งมีชีวิตก็ต้องเจอกับความสมหวังบ้าง เจอกับความผิดหวังบ้าง ให้เรานะคะ ฝึกยอมรับทุกอย่างที่เกิดขึ้นตามความเป็นจริง และเรียนรู้ว่ามันเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตของเรา ปลอบใจตัวเองทุกครั้งเมื่อรู้สึกผิด การที่เราได้ลองทำสิ่งใหม่ๆ และมันไม่เป็นไปตามที่เราหวัง ให้ลองปรับมุมมอง ปรับความคิด และลองปลอบใจตัวเองว่า อย่างน้อยๆเนี่ย เราได้ลองทำมันแล้วดีกว่าเราไม่ได้ทำอะไรเลย อย่างน้อยเราก็ได้เรียนรู้ว่าเราจะปรับปรุงแก้ไขในครั้งต่อไป เราถึงจะทำมันได้สำเร็จ สี่ ทุกครั้งที่ผิดหวังบอกกับตัวเอง ทุกครั้งที่ทำผิดพลาดจงให้โอกาสกับตัวเอง เมื่อรู้สึกผิดหวังกับตัวเอง ที่ที่ในสิ่งที่ในสิ่งที่มันผิดพลาด หรือทำบางสิ่งบางอย่างไม่สำเร็จ ฝึกทำความเข้าใจและยอมรับว่าคนเราทุกคนนะคะ ล้วนเคยเกิดความผิดพลาดกันมาแล้วทั้งนั้น เราสามารถผิดพลาดกันได้ ฝึกให้อภัย ฝึกให้โอกาสกับตัวเองได้เริ่มต้นใหม่ แล้วเราจะก้าวต่อไปได้อีกไกลกว่าที่เราคิดไว้เยอะเลย ห้า ค่ะ ในทุกครั้งที่รู้สึกผิดหวัง จงถามตัวเองว่าเราได้เรียนรู้อะไรจากมัน เวลาที่เรารู้สึกผิดหวัง เรามักจะจมอยู่กับความรู้สึก เศร้า ความรู้สึกเสียใจ ความรู้สึกแย่ๆ หากเราตั้งคำถามว่าเราได้เรียนรู้อะไรจากความผิดหวังครั้งนี้ มันจะช่วยให้เรานะคะ ฉุกคิด และดึงเราออกมาจากอารมณ์ด้านลบ แล้วเรียนรู้จากสถานการณ์นั้น เพื่อที่จะให้มันเป็นแรงผลักดัน เพื่อที่จะให้มันส่งเราให้ก้าวไปยังจุดที่ดีกว่าเสมอ เมื่อไหร่ก็ตามนะคะที่คุณเจอกับความผิดหวัง ลองเอา ห้า วิธีรับมือกับความผิดหวังไปใช้ดูนะคะ ใจคุณอาจจะเข้มแข็งขึ้น ใจคุณอาจจะมีความ ฮึกเหิมขึ้น เมื่อคุณเข้าใจและรับมือกับความผิดหวังได้ พี่หญิงเชื่อว่ามันจะทำให้คุณมีความสุขได้ง่ายขึ้น พี่หญิงเป็นกำลังใจให้กับทุกคนนะคะ แล้วเจอกันคลิปถัดไป สวัสดีค่ะ